สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมนะครับ อืม ผมคือ ดิแฟลตโอ้ เห็นไหม ชุดแดงเลย น้องๆ อยากใส่ชุดเหมือนพี่ไหมอ่า นอกจาก ดิแฟลตแล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนผมคือแบทแมนโอ้ เห็นไหมครับ ชุดดำเลย ว้าว สุดยอดจริงๆครับ แหมน้องๆสงสัยใช่ไหมครับ ว่าจะเปลี่ยนอย่างไรดี อันนี้คือการเปลี่ยน skin นะครับ skin พื้นผิว หน้าตาของเราอ่ะอยากจะเป็นอะไรก็ได้ โอเค ไปกันเลยไหม ไปเลยไหมไปลองไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูบ้าง โอเคนะครับ อืม อันดับแรกนะ เราก็เข้ามาที่ survival ครับนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว Content อ่า ทันไหมครับ เข้า survival craft เสร็จแล้วไปที่ Content นะครับ เสร็จแล้วใน ส่วนเนี้ยตรงขวามือนะครับ จะมี ตัวที่สองชื่อว่า Community อ่า Community คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ ทันทันแทนอ่า จะมีแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะเอ่อหน้าตาพื้นผิวของเรานะครับ หน้าตาของเราก็คือ ไปที่ตรง all item นะ all item ตัวนี้มุมบนขวานะครับ คลิกเข้าไปเลยกึ๊กอ่า เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรง character skin นะ character skin ตัว C H A R A C T E R S K I N นะครับ ตัวนี้ character skin คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับ มันมีอยู่เยอะแยะหมดเลยนะฮะ อ่า ที่ผมเลือกก็คือ Deflash นะ Skin Deflash นะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะ G เอ่อ จี ที เอ ห้า ก็มีนะครับ อันนี้ก็มี โอ้โห หลายอย่างนะครับ เลือกดู Ninja ก็มี อ่า เลือกไปเลยนะครับ อืม อะไรกัน โอ้ เยอะแยะเลย Slender นะครับ โอ้ ลองเลื่อนดูนะ อันนี้ที่ผมเลือกก็คือเรียวเรียลแบทแมนฮะ แบทแมนตัวนี้นะครับที่ มีอยู่นะครับ more item คลิกเพิ่มเข้าไปอีกได้อีกนะครับ โอ้เยอะแยะเลย โอ้โห โอ้อยากได้อะไรก็เลือกเอาเลยนะครับ อ่าจะเอาอะไรเพิ่มดีนะนึกก่อน อ่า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  อ่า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 นี่มีอีกครับ more item อีก โอ้โห เลือกไปเรื่อยๆ โอ้โอ้อยากได้อะไรเอ่ย เฮ้ย ช็อกโกแลตเป็นยังไงอะคลิกดูสิ skill อ่าเอาช็อกโกแลตดูนะ เสร็จแล้วเมื่อเราเลือกสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็กดดาวน์โหลดจึ๊กนี่รอสักแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วแค่นี้เองเห็นไหมง่ายไหม จะเลือกเพิ่มอีกไหมก็เลือกเพิ่มก็แล้วแต่เรานะครับ ก็คลิกเข้าไปอืม Secret Robot Batman อันนี้ก็ Batman มีนะครับ ลองดู Batman อันนี้สิว่าจะเหมือนตัวนั้นไหมเฮ้ย นารูโตะดีกว่า เอาดาวน์โหลดกึ๊บเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเพิ่มมาอีกสองนะครับ จริงๆ อันเก่ามีอยู่เยอะแล้วนะครับ แล้วก็กด back กลับไปนะกด back นะครับ อืมใช่ไหม ใช่แล้วเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไป single player ก็คือการเล่นนะครับ การเล่นของเรานั่นเองนะ ต่อไปเราจะเลือกเล่นใหม่ก็ได้ New World หรือเลือกอันเก่าก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเลือกอันเก่านะครับ ก็มาเเลือกตรงปุ่มสาม สามจุดด้านล่างขวานะครับฟึบอ่าเสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรง Change World Option ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Option ปุ่ม Option นะครับ ปุ่มนี้ปุ๊บ คลิกเข้าไปอ่า Character Skin นะครับ ตัวนี้เราก็ตรงพัดสามปุ่มด้านหลังนะครับที่เป็น สาม จุด ปัจจุบันเราเป็นแบทแมนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกตัวใหม่อ่าเห็นไหมครับเอ้ยเอาอะไรดีนะนารูโตะเมื่อกี้เลือกนารูโตะเพิ่มมาแล้วตัวนี้เนาะเอาไหมเอาไหมอ่ามีอะไรนะช็อกโกแลตดูตัวนี้ดิอ่าช็อกโกแลต <laughs> เอาละผมว่าผมเอาเป็นนารูโตะดีกว่านะครับ อยู่ไหนเอ่ยนารูโตะอ่าตัวนี้นะครับอ่าเลือกแล้วเราก็กด back กลับไปตรงนี้ปุ่มซ้ายบนนะครับกึ๊บอย่าลืม apply ล่างขวานะครับ apply change นะครับก็คือยอมการเปลี่ยนนะครับ กด apply change เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนยังเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็ play ได้เลย เข้าไปเล่นไปอ่ากด V นะครับ เปลี่ยนมุมมองวูบวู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 เออเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ผมคือนารุโตะนะครับ สวัสดีครับโอ้ว้าว ผมชอบเหลือเกินหุย map อะไรเนี่ยสวยมากเลย โอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆอ่ะโอ้อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมง่ายมากนะครับ ในการเปลี่ยน skin นะครับ อยากได้เป็นตัวอะไร ก็แล้วแต่เรานะครับอ่าเห็นไหมมีเอ่อใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้นะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตอบให้ ถ้าทำไม่ได้ก็จะทำให้เลยนะครับ แต่อย่าลืมกด กดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็กด ไม่ชอบ <laughs> ชอบก็กดชอบอ่าไม่ได้บังคับนะครับ หรือว่าต้องการให้ปรับปรุงอะไรก็บอกมาได้เลยจะได้ปรับให้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนขอให้สนุกกับการเล่นนะครับสวัสดีครับ อืม